ตามข่าวนะครับ
ครับ
ดูแล้วสุพรรณบุรีเนี่ยน่าจะมีโอกาสเบียดชนะได้ ซึ่งถ้าสุพรรณชนะเกมนี้เนี่ย จะมี หกสิบห้า เลย แล้วถ้าราชบุรีแพ้เนี่ยโอ้โหเธอไปจ่อสามแต้ม
ครับ
นะครับก็มีโอกาสตกชั้นด้วยซ้ำนะฮะคู่นี้ สิบแปดนาฬิกานะครับสุพรรณภูเก็ตถือว่าลุ้นกันทั้งสองทีม
ใช่
นะครับสระบุรีกับแอร์ฟอร์สนะครับกับสระบุรีอันดับสิบนะครับมีสามสิบหกแต้มก็ ไม่ถึงกับสบายสักทีเดียว
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ ไม่ถึงกับลำบากเพราะอยู่กลางพอดีเป๊ะนะฮะเจอแอร์ฟอร์สก็บอกว่าช่วงนี้ขาลงอีกแล้วนะฮะ
อืม
เรียกว่าดีอยู่พักใหญ่
ครับ
สามหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะครับก็เริ่มจะ down ลงมา ไปเจอทีมท้ายตารางเขาให้
และการอาหารก็มีภารกิจเก้าปีอีก
นะครับ แต่ว่าทั้งสองทีมอันดับก็ติดติดกันอยู่
ใช่ครับ
นะครับเก้า Air Force สิบครับสระบุรีนะครับก็ดูแล้ว
มันแน่นอน
อ่าก็ก็สูสีกันแต่ว่าก็ไม่ถึงกับจะมีเดือด
ใช่ ครับ
นะครับก็ดูดูแล้วแต่จังหวะมากกว่าคู่นี้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นอ่าสุดท้ายขอนแก่นนะครับอยู่อันดับตกชั้นเหมือนกันอันดับสิบห้านะครับ
ครับ
สามสิบแต้ม เจอกับจันทบุรีทีมบ๊วยที่ตกไปแล้วนานแล้วนะฮะแต่ว่าจันทบุรีช่วงหลังก็
อืม ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่เหมือนกัน
เริ่มแพ้น้อย นะก็ก็
รออยู่รอชนะอยู่สักแบบหนึ่ง
ขอนแก่นก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ไปตามลุ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับขอนแก่นกับจันทบุรีก็ ขอนแก่น มีมาชนะแหละแต่ว่าสุพรรณเนี่ยจำไว้ว่าสุพรรณนี่ก็เกือบตายเหมือนกันไปยิงสองนาทีสุดท้าย
ใช่
จันทบุรีนะช่วงหลังนะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ่าครับติดตามลุ้นอ่าสองคู่แชมเปี้ยนส์ลีกทันไหมโอ้โหห้าสิบแปดแล้ว
จากหัว ก็นะครับ
ถ่ายได้ได้หน่อย ว่า ถามเก้าสิบเอ็ดถ่ายแต่บอลตกชั้นคู่ดีไม่ถ่ายเซ็งนะฮะแล้วก็ ที เอ ไปอยู่ไหนแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ที เอ เออ
การไฟฟ้าไหมพี่
ใช่
ไม่มีแล้ว ขายไปแล้ว
การ ขายให้ขาย
ขายสิทธิ์ไปแล้ว
ก็ขายให้บัวชนเปล่า
ใช่
เออขายสิทธิ์ให้บัวชนไง
ครับ
ไม่ไม่ใช่